ลงน่ากลัวกว่านะถ้าเบรกไม่อยู่อ่ะ
โอ้
เนี่ยเอามือจับข้างๆอ่ะ ไม่เป็นไรข้างไหนก็ไหลไปก็ไหล ข้างหน้า ข้างหน้ารู้สึกตา มีรุด มีแซงอ่ะมีแซงอ่ะ มันเหลือยิ้มมา ยิ้ม ไม่ผู้หญิงค่ะไม่เป็นไรหรอก
โอ้อยากจะเล่นอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรนะผู้หญิง
คิดว่าเล่น
วันนั้นน่ะโมโห ไม่ต้องไปเล่นน้ำอ่ะอันนี้ก็สนุกพอแล้วใช่ไหม เอาเถอะ
เหมือนกับเล่นไอ้รางนั่นแหละ ทางลงแล้วทางลงแล้ว เอา โอ้โห ข้างทางเต็มไปด้วยรีสอร์ท ขนาดตอนนี้ก็ยังมีรีสอร์ท โอ้ ทางชันมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้ถนน แล้วเนี่ย โอ้ โอ้โห
เห็นข้างของยากนะ จะยากไร ยาก
แค่นี้ก็เสียวพอแล้ว
ดูตอนกลับเราต้องขึ้นมานางนี้อีกอ่ะ
กลับเถอะ หน่อยน้ำเมียสรุปแล้วพอละ
ว้า
ฟันเรียนอันเครื่องเรียนว่าผ่าน
ว้าว โอ้โห ที่พักข้างล่างนี่น่าจะแพงน่าดูเลยเนี่ย สวย ถึงแล้วหรือเปล่า ถึงยัง
ข้างหน่อย 20 บาท เนี่ยประสบการณ์ชีวิตเลย เราฟังแต่มาเท่าไหร่ก่อนโลเลยก่อน
ใช่แล้ว น่าจะอีกสักพัก
มีเครื่องข้างคน
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
โอ้โห
ที่เราลงมาข้าง
ไม่พูดเลยเหรอชัว
น้องทำมันยังจะได้ลุ้นใช่ไหม เดี๋ยว
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้มา ถือว่าประทับใจมากเลยฮะเนี่ย สุดยอดเลย ต้องมาอีกรอบหน้า
ถ้ามาเป็นการส่วนตัว3 วัน 2 คืนอะประมาณ3,000
ไม่รวมค่ารถที่เรามา 3,000
ผมก็ถือว่าคุ้มนะ
คุ้มนะ
ราคา
ไม่หอดรีบ ไปนี่หมอไฟฟ้า
มาเห็นที่พักแล้วก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละ
โอ้ยจอจอจอ
แล้วไปอยู่น้ำมันบอ
จอจอจอ
แล้วอยู่น้ำมันบอ
สิ้นเดือนหน้าพี่แชมป์ก็จะมาอีกตอนนี้ สิ้นเดือนเมษาเจ๊บอกจะไปเก็บตังค์มาอีก
ก็ยังเป็นสเม็ด ตอนนี้เอลเป็นสเม็ดอย่างเดียว เป็นจุฬา
หลายหลัง ล่าอยาก
อยู่ในแอบเรื่อง
โป่งฮักของอะจะยากหรือวะ โป่งก็ได้ของก็คือนะโป่งแบบสูงแบบสั้นแบบกันของนะ เดี๋ยวเวลารถสวนกันแอบ ข้างด้วย ก็ไม่ทำทาง ของถ้าจอดเรือทางมันแคบอ่ะ ถ้าสองเลนอ่ะ
บรรยากาศดีจุงเบย น่ามาสร้างบ้านอยู่ต้นไม้ยังเลยเนี่ย ปราสาท
มาให้ตั้งไหนก่อน
เขาเรียกอะไรพี่ที่ว่าสร้างบ้านอยู่ทำไม มันเรียกนะ
เออ น่าจะมีรีสอร์ทสักที่นะทำอยู่บนต้นไม้เนี่ย
โอ้ไกล
ไกล16 โล โว้ โอ้ โอ้
ข้างหลังรู้สึกแบบว่า หยาบหยาบลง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 เอ้ย
โอ้ มืออาชีพทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ผู้หญิงขับเลยนะเนี่ย
ถ้าไปขับในเมืองมันจะปื๊ด
ผู้หญิงขับเลย
เหรอ
ตัวมิเชลชมาเกอร์
ใช่โอ้
โซเฟอร์เป็นผู้หญิงด้วยนะคันนี้
ไม่ใช่อะไร โคตรแรงอ่ะ เล็กมาก จ้ะกินของเพื่อนจะมาจากเธอไม่อยากมา เดือนสามก่อน โอ้ย ขึ้นอีกอ่ะ
ยังเหลืออีกเยอะ
มันในตอนมันมาออกมา
แซง เร่งความเร็วอย่างนี้ปึ๊บ ว้าว
ไว้
อืม โอ้ เสียวไส้ มาอย่างนี้แล้วรู้สึกเงิน3,500รู้สึกแบบ ไม่เสียดายจริงๆเลยอะ
ใครไม่มานี่จะเสียใจใช่ไหม
เออ
ฉันเก๋ดี
จริงๆ
ไม่เก๋อ่ะไม่มาเดี๋ยวจะไปเล่าให้มันฟังว่าเป็นอย่างนี้
เอาคลิปไปให้ดูเลยเนี่ย
เออเราคลิปไปให้ดู
เป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้างครับความรู้สึกครับ
สุดยอดค่ะ เสียวไหม
ทางลงได้ ทางลงกูก็แย่อยู่
ว้าว
ได้มาดิ เฮ้ยหันหลังเปิดเพลงอ่ะ